อีกคนหนึ่งที่จะมา battle ของน้องเปาวลีคือริท เดอะสตาร์ซึ่งริท เดอะสตาร์เนี่ยนะครับทุกคนรู้เลยนะครับว่าริทเนี่ยเป็นคนที่รักแฟนคลับมากรักจริงๆแล้วแฟนคลับก็รักริทแต่ครั้งนี้ครับแฟนคลับของเขาเป็นโรคลูคีเมียครับ ริทจะทำยังไงจะต้องไปที่บ้านของแฟนคลับคนนี้แต่คุณพ่อของแฟนคลับคนนี้สิครับเป็นคนที่ดุมากริทจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงเมื่ออยู่ๆพ่อเขาเนี่ยมาถึงบ้านโดยที่เขาไม่รู้ตัว
บรรยากาศที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับ
ริทไป ไปหาน้องคนนี้หน่อยนะเขาป่วยเป็นลูคีเมีย
ตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวริทเซ็นอันเนี้ยไว้ให้น้องหน่อยนะให้เขาหน่อยละกัน
แฟนคลับป่วยครับไปดูกันว่าริทจะมีน้ำใจขนาดไหนนี่ ริทไปเลยฮะนี่หายากนะฮะศิลปินแบบนี้ น้องรักริทมากนะครับ
อันนี้คือในห้องน้อง
ฉันเฝ้ามองเธอ
นี่ครับนี่คือห้องของแฟนคลับของน้องริทนะฮะ
คือจะมีรูปริทติดอยู่ในทุกที่อะฮะ
แต่เขาเพิ่งยิ้ม
แฟนคลับ
ให้เธอนี่นาเธอยิ้ม
ปลั๊กไฟก็มีรูปฮะ
สวิตช์ไฟก็มี
โอ้โถส้วมกระดาษทิชชู่ฮะ
ทุกอย่างคือริทหมดเลย
ทุกอย่างคือริทครับ ริทมานะฮะ
อ้าวคุณโสวัสดีค่ะ
เออมาหาน้องนุ่น
คุณโสจอดตรงนี้ไม่ได้อะค่ะเดี๋ยวนายเขาจะด่าเอาอะค่ะ
เอาเหรอแล้วไปจอดตรงไหนได้
จอดฝั่งนู้นเลยค่ะคือท่านไม่ชอบให้ใครมาจอดหน้าบ้านนะคะ
บ้านนี้ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะ
คุณเสา ได้ได้บอกนายไว้หรือเปล่าอะคะว่าจะมา
ไม่ได้บอกเลยอ่ะ
เขาสั่งไว้ว่าไม่ให้ใครมาเยี่ยมน้องเลยอะค่ะไม่อยากทำอะไร
เสียงอะไร
ฝนอยู่ไหนฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเธออยู่ไหนมานี่
โอ้โห
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นค่ะมีแขกมาคุณนุ่น
ฝนเธอไปไหนมาฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เธอไปไหนเธอไปไหนฮะ
ใจเย็น
นี่ฮะ
คุณอา
โอ้ ดูฮะ
ตอนนี้แฟนคลับอยากป่วยกันเป็นแถวเลยนะครับ
พาพาพี่มา
ริทไม่เคยทำอย่างนี้ไม่เคยไปบ้านแฟนคลับขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย
รักสุดเลย
พี่ลินรู้ไหมว่าหนูดีใจขนาดไหนที่ได้เจอพี่อะ พี่ลินหิวน้ำไหมฝนเธอเอาน้ำมาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่สบายดีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่เรียบร้อยแล้ว
กินข้าวอะไรมาหรือยังคะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ
ฝนทำไมแขกมาบ้านเธอไม่รู้จักเตรียมอะไรเลยฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
อะไรวะ
พี่โอเคพี่ โอเคไหมครับ
คุณนุ่นทานยาทานข้าวยังคะ
ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันไม่กิน
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นไม่ทานคุณนุ่นจะจะไม่หายนะคะ
พี่ทิศป้อนให้หนูได้ไหมคะ
ได้สิ
โอ้ยมีป้อนข้าว
พี่ทิศเป่าให้หน่อยได้ไหมคะ
เป่าให้ด้วย
โอ้ย
อมเข้าไปทั้งช้อนแล้วนะ
ฉันกินไม่ได้
ไม่กินข้าวแล้วจะกินยาได้ยังไงครับ กินให้พี่ฤทธิ์หน่อยนะ
นิดนึงก็ได้ค่ะ
นิดโอ้ยฤทธิ์ก็ยังป้อนอยู่นะน่ารักจริงๆเลย
กินเพื่อพี่ฤทธิ์อ่ะ
โอ้โห
พี่รู้ไหมหนูเคยตามพี่แต่หนูตามพี่ไม่ได้อีกแล้วเพราะหนูกำลังจะตาย
ไม่เอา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 
หนูจะมีชีวิตหนูไม่อาจมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกแล้วนี่ถ้าพ่อมาเห็นนะเขาก็ต้องด่าว่าเขาไม่ชอบให้หนูชอบพี่ฤทธิ์
อ้าว พ่อไม่ชอบฤทธิ์เหรอ เอาพ่อมาแล้วฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อดีตอดีต
เอาอะไรมาติดเนี่ยพื้นห้องที่สวยเนี่ยเอาอะไรมาติดให้มันเลอะเทอะเนี่ยฮะ เอามาติดไว้ทำไม
ฟังพ่อหมดแล้ว
เวลาพูดไม่อยากฟัง ตรงนี้ทำไมต้องเอารูปพวกนี้มาติดไว้ตรงนี้ฮะ ติดทำไม ผนังมันเสียหมดไหมเนี่ย
พี่ฤทธิ์เซ็นรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ มันไม่ค่อยออก
ปากกามันไม่ติดฝนฉันบอกเธอแล้วว่าให้เธอไปเอาปากกามา
โอ้โหอะไรนักหนาวะ
คุณพ่อก็ยังไม่รักหนูเลยเขายิ่งทิ้งหนูไปเลยอ่ะ
ก็น่าเห็นใจอ่ะ
พ่อไปไหนนะฮะ
พ่อไปไหน พ่อจะไปทะเล
ดำน้ำดูปะการังเรียนเสริมสวย
ทำไร่ไถนาถางหญ้าถางพงลูกหญ้าข้าวมดปีนเขากินสตรอเบอรี่ขายรองเท้าแตะเข้าห้องน้องเมียนั่งสมาธิหาเงินปากผีลอกสายไฟขโมยมิเตอร์น้ำ
ไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อ
พ่อติ๊งตองเลยนะ
พี่จะไปเรียนต่อแล้วเหรอคะ
เอ่อ ตามจริงก็ไปประมาณตุลาครับ
หนูไม่อยากให้พี่ไปอ่ะ
อืมแป๊บเดียวเองเนาะ
หนูคงไม่มีโอกาสได้ดูพี่อีกต่อจากนี้
ได้ดูสิทำไมจะไม่ได้ดู
พี่มาแล้วเนาะ
หนูอาจจะยังไม่มีชีวิตอยู่อีกก็ได้
สู้
นี่พี่มาให้กำลังใจถึงนี่เลย รู้ไหมว่าบัตร meet and greet อาเสาซื้อยังไม่ได้ใกล้ขนาดนี้เลย
พูดดีอ่ะ
เนาะต้องสู้ๆนะครับข้าวก็ต้องกินยาก็ต้องกินทุกอย่างมีความหวัง
แต่หนูอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะคะ
ไม่เอาไม่พูดคำนี้
แต่ยังไงก็ต้อง
หนูรู้ว่าหนูจะต้องตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ยังไงก็ต้องสู้ก่อนเข้าใจไหมครับสู้ให้เต็มที่ก่อน
คุณคุณค่ะคุณผู้ชายมาแล้วค่ะคุณพ่อกลับมาแล้ว
แล้วไหนเธอบอกว่าพ่อมาพรุ่งนี้ไง
เอาแล้วฮะ
หนูคงไม่มีโอกาสได้ดูพี่อีกต่อจากนี้
ได้ดูสิทำไมจะไม่ได้ดู
หนูไม่อาจมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกแล้ว
ช่วงนี้สนับสนุนโดยช็อปชิมชิลกับเมืองไทยประกันชีวิต เล่นได้ไม่จำกัดแค่อาทิตย์ละ สิบเก้า บาท สมัครหรือซื้อซิม Happy Social ใหม่จาก Happy ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ ทรีบอร์ดแบนต้องได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ